ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำห้ามือถือสเปคดีงบไม่เกิน สี่พัน บาท ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็เช่นเคยผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยมันจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เริ่มจาก Infinix Hot ยี่สิบ ไอ ที่มาพร้อมกับแรมสี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี หน้าจอทรงหยดน้ำกว้าง หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง พิกเซล วัสดุหน้าจอทำมาจากกระจกกรอบก็เป็นพลาสติก รองรับการใช้งานนาโนซิม สาม จี สี่ จี ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ให้ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง มาด้วย มาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้กล้องหลังมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ขนาดภาพสูงสุดที่สามารถถ่ายได้ก็คือ สี่พัน คูณ สามพัน พิกเซล ส่วนกล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับ Full เอช ดี สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ frame rate ต่อวินาที มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบลายนิ้วมือระบบหมุนภาพอัตโนมัติ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบชาร์จไว สิบ วัตต์ ซึ่งราคาในตอนนี้ก็คือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมานะครับเป็นมือถือจากค่ายเก่าแก่อย่าง Nokia ห้าจุดสี่ มาพร้อมกับแรมสี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นสมาร์ทโฟนจอกว้าง หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล วัสดุตัวเครื่องหน้าจอเป็นกระจกกรอบพลาสติก รองรับการใช้งานนาโนซิม ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็สามารถใส่ได้ สอง ซิมการ์ด รองรับเทคโนโลยี สาม จี สี่ จี ให้ระบบปฏิบัติการ Android สิบ กล้องหลังให้มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพได้สูงสุดอยู่ที่ แปดพัน คูณ หกพัน พิกเซล ส่วนกล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ต่อวินาที มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบจดจำใบหน้า ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ มี จี พี เอส ระบุตำแหน่ง สามารถปล่อยพาสปอร์ตอะไรได้ทั่วไป ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งราคาในตอนนี้ก็คือ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ต่อมานะครับเป็นมือถือจากค่าย OPPO OPPO A สามสิบเอ็ด เป็นมือถือจอกว้าง หกจุดห้า นิ้ว ให้ความละเอียดมาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล วัสดุตัวเครื่องหน้าจอกระจกกรอบพลาสติกทั่วไป รองรับการใช้งานนาโนซิม สอง ซิม เทคโนโลยีในการรับส่งข้อมูล สาม จี สี่ จี แต่รุ่นนี้ให้ระบบปฏิบัติการมาที่ Android เก้า ซี พี ยู MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังให้มาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอในระดับสูงสุดได้อยู่ที่ เอช ดี สามสิบ frame rate ต่อวินาที มีระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบจดจำใบหน้า หมุนภาพอัตโนมัติเหมือนทั่วไปนะผม รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล ลำโพงเสียงสเตอริโอ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งราคาในตอนนี้ก็คือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อมานะครับเป็น OnePlus ห้า เป็นมือถือจอกว้าง ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล วัสดุตัวเครื่องหน้าจอกระจก Gorilla Glass ห้า ขอบเครื่องอลูมิเนียม รองรับการใช้งาน Nano SIM สอง ซิมการ์ด ระบบรับส่งข้อมูล สามจี สี่จี แต่ว่ารุ่นนี้นะครับให้ระบบปฏิบัติการมาที่ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความเร็ว สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง ยี่สิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลสามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับสูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate ต่อวินาที มีระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล มาพร้อมกับลำโพงคู่ แต่รุ่นนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์ ต่อมาเป็น OPPO F เก้า มาพร้อมกับแรม หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หน้าจอแบบไร้ขอบกว้าง หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หน้าจอกระจกรองรับการใช้งาน Nano SIM สอง ซิมการ์ด ระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดหนึ่ง ซึ่งกล้องเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล แต่ว่าไม่สามารถบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้นะครับ รุ่นนี้บันทึกได้เพียงแค่วิดีโอกล้องหลังเท่านั้น มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบจดจำใบหน้า ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ มี จี พี เอส ระบุตำแหน่ง สามารถปล่อย hotspot เชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรได้ทั่วไป มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ให้แบตเตอรี่มาที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์นะผม โอเคครับผมก็หมดไปแล้วนะผมสำหรับ ห้า มือถือสเปคดีงบไม่เกิน สี่พัน บาท ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เราได้เอามาแนะนำให้ทุกท่านในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อโทรศัพท์สำหรับทุกท่านให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยนะผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ